วันนี้ครับอยู่กับพวกเขานะฮะตัวแสบทั้งนั้นเลย เดอะสตาร์ สิบ วันนี้ครับผมเลยมี game นะฮะเอาอกเอาใจทีมที่มีคะแนนน้อยหน่อยเพื่อเป็นการแก้ตัวนะครับอาจจะพลิกกลับมาชนะก็ได้ทุกคนพร้อมไหมครับ ลุย game กันเลย
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
กติกานะครับในการแข่งขันวันนี้นะครับทุกคนครับจะมีคะแนนนะครับอยู่สิบคะแนนนะครับและให้จับคู่กันฮะทีมเดิมนะครับจะจับคู่กันครับและ game ของเรานะฮะให้ยืนอยู่บนกระดาษที่เราวางไว้ครับจับเวลาครับสิบห้าวินาทีใครที่ยืนอยู่ครบนะครับคุณรับคะแนนไปเต็มๆครับแต่ถ้าเกิดใครเนี่ยที่ไม่สามารถทำได้คะแนนคุณก็หายไปคะแนนตรงนี้ครับจะเอาไปทบกับเมื่อวานแล้วมาดูดีกว่าว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้ชนะขาดท่าที่หนึ่งครับอยู่บนกระดาษเป็นคู่ครับน้องๆพร้อมไหมครับหนึ่งสองสามเริ่มครับ
เพื่อดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น
ทุกคนทำได้หมดเลยอันต่อไปครับพับกระดาษทบครึ่งครับและทุกคู่ต้องยืนสองเท้าครับ สิบห้าวินาทีถ้าพร้อมแล้วจับเวลาครับหนึ่ง สอง ยืนครับ
ดาวดวงนั้นและฉันก็ฝ่าฟัน ดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่า ดาวดวง
หมดเวลา คู่ที่หนึ่งผ่าน คู่ที่สองครับผ่าน คู่ที่สามครับผ่าน และคู่ที่สี่ครับ คู่นี้ไม่ผ่าน เท้าเขย่งแบบแปะพอดีเลยที่สิบห้าวิหายไปครับคนละสิบคะแนนหายไปยี่สิบคะแนนแข่งต่อครับมากติกาครับพับกระดาษทบหนึ่งครับและยืนคนละหนึ่งขาพับกระดาษครับ ถ้าพร้อมแล้ว หนึ่ง สองสามเริ่มครับ
ดาวดวงนั้นที่ฝันที่อยากเป็น ดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกล
หมดเวลา คู่นี้ ทำไม่ได้ และคู่ที่สองครับทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับคู่ทำได้ดีที่สุดนะครับคู่ที่สามชนะไปเลยหลังจากที่เขานะครับได้รวมหัวกันแล้วนะฮะเขามีวิธีในการจะลงโทษครับน้องเต้ครับ สรุปว่าเราจะทำโทษเขายังไงครับ
ส่งตัวแทนมาสองคนครับ เดินออกไป เดินไปสุดครับ
อ่า
แล้วก็ปั่นจิ้งหรีดสิบรอบ
อ่า สิบรอบ
แล้วเดินกลับมาครับ
อ่าจะดูอาการจะดูอาการว่าเขาจะเป็นยังไง และบทลงโทษนี้ครับน้องนัทนะฮะเป็นตัวแทนของทีมที่พ่ายแพ้ครับเขาจะมารับผิดชอบนะฮะเป็นคนแรกครับอันนี้ผมบอกครับว่าเหล่าน้องๆเดอะสตาร์นะครับเดอะสตาร์สิบเนี่ยเป็นคนคิดในการลงโทษนะฮะซึ่งพี่ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรแต่พี่ขออย่างเดียวคือระหว่างที่เดินไปเดินแบบไปปั่นจิ้งหรีดและเดินแบบกลับมาให้ได้ครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเชิญเลย ทำได้ รู้สึกไงบ้างครับกับการที่ต้องปั่นจิ้งหรีดแล้วต้องเดินแบบกลับมาฮะ
ชิวๆค่ะ
ส่งตัวแทนอีกคนหนึ่งมาน้องกั้งเชิญเลย น้องบิวไปพักก่อนครับ กติกาเดียวกันครับเดินแบบไปหล่อๆครับกั้งพร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสามไปครับ พี่มี เร็ว อ่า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  น้องกั้งทำได้เป็นไงบ้างครับกับการทำโทษครั้งนี้
สายเต้นมันสายเราสายโบลิ่งมันไม่ใช่เรา
อ่า สนุกสนานมากเลยครับกับเหล่าบรรดานะฮะตัวแสบจากบ้านเดอะสตาร์สิบนะครับวันนี้นะฮะโอ้โหเต็มที่กับทุกคนเลยนะครับแต่ว่าก่อนจากกันไปวันนี้นะอยากให้น้องๆเนี่ยพูดถึงผลงานของเราก่อนว่าช่วงนี้ต้องทำอะไรกันบ้างครับ
ก็ตอนนี้นะฮะเรามีคอนเสิร์ตใหญ่ครับคอนเสิร์ตใหญ่ชื่อว่า ten Years of the The Star in Concert
The Star in Concert ครับ
ครับผมซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่เฉลิมฉลองนะครับ สิบ ปีของ The Star นะครับ
The Star
จองบัตรได้ที่ Thai Ticket Major ทุกสาขาครับ
วันนี้ครับหมดเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับกับพวกเขา The Star สิบ